เคยไหมคะ เวลาเจอใครแล้วหัวใจเต้นแรง มือเย็น หายใจไม่ทั่วท้อง แล้วหลายคนค่ะก็รีบคิดเลยว่าใช่แล้วนี่คือความรัก แต่นักจิตวิทยาค่ะบอกว่าสิ่งนี้คือ misattribution of arousal หรือสมองของเราค่ะสับสนระหว่างความตื่นเต้นกับความดึงดูด ซึ่งจริงๆ มันอาจจะเป็นแค่อะดรีนาลีนที่หลั่ง เหมือนตอนที่เราเล่นโรลเลอร์โคสเตอร์แต่เราค่ะดันไปแปลว่ามันคือความรักซะงั้น ซึ่งความรักจริงๆ ค่ะที่จะอยู่ได้นานนั้น ต้องมีทั้งความใกล้ชิด ความหลงใหลและความผูกพันตามทฤษฎีสามเหลี่ยมความรักของสเติร์นเบิร์กนะคะ และความรักแบบนี้ก็ไม่ใช่แค่ไฟที่ลุกพรึบเดียวแล้วดับค่ะ ส่วนประเด็นที่น่าสนใจนะคะสำหรับทฤษฎีจิตวิทยาค่ะ บอกว่าเคมีในร่างกายค่ะทำให้เราหลงคิดว่าใช่ แต่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนค่ะ ต้องการ companion love ตามกฎของ Sternberg Triangular Theory นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย intimacy และ commitment ค่ะ ซึ่งแปลว่ามันมากกว่าความตื่นเต้นชั่วคราว ส่วนวิธีการดูแลใจค่ะ เราลองมาสังเกตดูนะคะว่าเวลาที่เรารู้สึกใจเต้นแรงกับใคร ลองเช็คตัวเองค่ะว่าเรารู้สึกปลอดภัยกับเขาด้วยไหม และความรู้สึกนั้นไม่ใช่แค่ความตื่นเต้น ถ้าอยู่ด้วยแล้วทั้งใจเต้นแรงและใจสงบ นั่นแหละค่ะ โอกาสของความรักที่ยั่งยืนนะคะ